สวัสดีจ้ะพี่น้องมื้อนี้มาพบกับฝนอีกแล้วเนาะเห็นตั้งหลังบ่ <laughs> ธรรมชาติสุดๆเนาะ หามุมกินจนว่าได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่ได้พาปลูกผักบ่ได้พาเฮ็ดหยังเนาะ ฝนสิพามากิน ก๋วยเตี๋ยวไก่ซื้อมาเด้นี่บ่ได้เฮ็ดเอานะจ๊ะ นี่ถาดใส่ถาดเลยเนาะ เบิ่งแนวห่อก็ใส่ ตะกร้านะจ๊ะนี่ อ่ะแกะกันเลยจ้ะ ซื้อร้านในบ้านนี่แหละ แกะเลยนะจ๊ะก๋วยเตี๋ยว ไก่ เทน้ำมันคือเป็นมันๆเนาะ โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระเด็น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  ลืมนี่มันเป็นเส้นเล็กอะ ลืมบอกว่าเอา ที่จริงฝนจะกินวุ้นเส้นนะ นี่ก็ได้อยู่ ชิมมันมาได้ แซ่บอยู่แต่เป็นคนหมักปรุง จ้า โอเคกินกันเลย มาปรุงก่อนเนาะฝนขอใส่หมักพริก ขอใส่หมักพริกก่อนเนาะมันอยู่ไกลย่านบ่ได้ยินนะ ก็เลยขยับหน้ามาเว้าแนวนี้ ย่านบ่ได้ยินใส่หมักพริก น้ำตาล เป็นคนหมักปรุงด้วยจ้ะกินก๋วยเตี๋ยวหมักปรุงทำแบบปรุง จ้ะ น้ำส้มนิดหน่อย เตรียมผักไว้แล้วล่ะ นี่ ต้นหอม ปลูกเองนะจ๊ะ นี่ก็ปลูกเองเด็ดทั้งหลังเลย ที่เป็นหญ้าๆนี่ เพิ่งเด็ดมาเมื่อกี้นี่ เอาไว้ข้างล่างเนาะ โอ้ย ตกซ้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ แซ่บแล้วล่ะ มันมีตะเกียบ เห็นก่อ มันบ่เห็นเนาะ มันอาจสิเห็นบ่ชัดเพราะมันย้อนแสงหรือเปล่าเนาะทุกคน เฮามือใหม่เนาะ จัดแสงจัดหยังก็บ่ถูก กินนำกันจ้ะ มากินนำกัน เสียงลูกสาว ตก อยู่ซ้ายมากกว่า กินไปโลดทั้งข้างกันเนาะ จริงๆตัดหญ้า ตัดหญ้าแล้ว เดี๋ยวจะเอารถมาไถ ไถแล้วก็จะหว่านผัก ผักที่มันหว่านได้อะเนาะ ผักกาดดอกเนาะนั่นนะ ผักที่มันใช้หว่านก่อน ส่วนผักคะน้ามันก็หว่านได้คือกัน คะน้าเห็ดหอมนะ แต่เป็นฝน ฝนจะเพาะก่อน เพาะใส่แพงก่อนแล้วค่อยเอามาปลูก แสงมันเป็นวิบวับวิบวับวิบวับเนาะ
แม่แม่ พี่สามจ๋าหนูอยากหนูว่าหนูอยากข้าวหนูอยากกินข้าวตรงนี้อ่ะ
มันเผ็ดนะ ลูกสาวก็อยากออกกล้องพี่น้อง <laughs> กินบ่ปากบ่ติงเด้อ บ่ฮู้จะเว้าหยัง <laughs> คนคุยนำกล้องก็ต้องมีความมั่นใจสูงเลยเนาะทุกคน เอ้า เฮาอะ เป็นแค่คนเขินอะ เฮ้ย นั่งคุยอยู่ผู้เดียวครับ ไผสิมาเห็นกูอยู่บ่ มึงมาเห็นกูอยู่บ่ ไผสิมาข้างหลังกูอยู่บ่ <laughs> เว้าซื่อเด้อ บางเทื่อก็เป็นตาอยากอายอะ แอบจอบมาถ่ายเอา <laughs> เดี๋ยวเราก็เคยชินเนาะ ยัง เดี๋ยวก็มืด เดี๋ยวก็สว่าง มื้อนี้ก็บ่มีหยังจะเว้านำหยังนำพี่น้องเนาะ จ้ะ เบิดแล้วพี่น้อง เหลือแต่ตีนไก่ สิแห่นให้เบิ่งมันก็บ่สุภาพเนาะ เดี๋ยวคนอื่นจะเว้าได้ เดี๋ยวพักนิดหน่อย มื้อนี้ก็ โอ้ย <laughs> มื้อนี้ก็มาทักทายสู่ผู้สู่คนพี่น้องเนาะ ก็บ่ฮู้จะเฮ็ดคลิปหยังนะ ก็เลยมาทักทายกันก่อนเนาะ ถ้ามีคลิปปลูกผักปลูกหยังไปหั่นไปนี่ก็จะถ่ายมาให้เบิ่ง แต่ตอนนี้ก็กินเป็นหมู่กันซะก่อนเนาะ ก่อนเด้อพี่น้อง มันก็เหลือแค่ส่ำนี้แล้วจ้ะ มีแต่ตีนไก่ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็มาทักทายด้วยการกินเนาะ อันนี้สิไปรี่แทะผู้เดียวเด้อ สิไปรี่แทะผู้เดียว <laughs> บ่เคยไปเห็นดอก เวลาแทะตีนไก่อะเป็นตาอายเนาะ สิไปรี่แทะผู้เดียว งั้นขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า ขอบคุณจ้า อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ฝนเด้อจ้า เพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย